สวัสดีครับพี่พี่ OHFAN FARM ผักครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องการอนุบาลผักสลัดให้ฟังนะครับพี่พี่เอาแบบฉบับเต็มเลยครับอนุบาลผัก เราเอาผักลงกล่องอนุบาลตั้งแต่วันที่เจ็ดได้เลยครับพี่พี่อันนี้ครับ ประมาณนี้ครับพี่ วันที่เจ็ดเราก็เอาลงกล่องสิบห้าช่องแบบนี้ได้เลยครับเราปล่อยให้อยู่ยาวถึงวันที่ยี่สิบแปดแบบนี้เลยครับอันนี้เป็นยี่สิบแปดวันครับพี่พี่จะเป็นชุดยี่สิบแปดวันแล้วครับจะเป็นประมาณนี้เลยครับพี่พี่ ถ้าเราเข้ายี่สิบแปดวันแล้วปุ๊บเราจะเอามาลงกล่องชุดหกช่องฝั่งนี้ครับ น้ำเราจะใส่ระดับประมาณนี้นะครับพี่ๆประมาณนี้ครับพี่ๆเพื่อให้ที่ช่องว่างของรากเราเนี่ยเนี่ย สมมติอยู่ข้างบนอย่างนี้ใช่ไหมครับเนี่ยเราปล่อยให้มีช่องว่างระหว่างรากแบบนี้ครับเป็นตัวคนถ้าสมมติน้ำน้ำท่วมหัวน้ำท่วมจมูกตรงเนี้ยเนี่ยจมแบบนี้เลยเขาก็ไม่มีที่ให้หายใจนะครับพี่ๆเราต้องปล่อยให้เหมือนเราไว้จมูกแบบนี้ครับเขาจะได้มีที่หายใจครับพี่ๆได้มี ที่รากรับออกซิเจนได้ครับพี่ๆครับพี่ๆเราใส่ปุ๋ยกันปกติจากที่เราใส่กันปกติของแต่ละที่ผมไม่รู้ใส่กันเท่าไหร่นะครับพี่ๆอย่าง standard เราใส่กันสามซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตรใช่ไหมครับ กล่องกล่องกุ้งเนี่ยปกติผมจะใช้ประมาณสาม syringe สาม syringe มันได้ประมาณ หกสิบหก หกสิบหกแต่ช่วงหน้าฝนแบบนี้นะครับพี่ๆเราใส่แค่หกสิบพอครับพี่ๆเดี๋ยวผักมันจะใบไหม้นะครับ เราก็ใส่แบบนี้ให้ครบทุกกล่องเลยครับตอนใส่สีแดงลืม ตอนใส่ปุ๋ยสีแดงลืมถ่ายให้ดูครับพี่ๆเราใส่แบบนี้ครบทุกกล่องเลยผมจะใส่น้ำก่อนนะครับพี่ใส่ปุ๋ยแดงแบบไม่ต้องใส่น้ำได้แต่ตอนใส่ปุ๋ยเขียวเนี่ยผมจะใส่น้ำก่อนแล้วค่อยใส่ปุ๋ยเขียวลงไปครับพี่ๆเพื่อที่จะได้ไม่ต้องพักครับ เราก็ใส่น้ำกันแบบนี้เลยนะครับพี่ๆเราใส่น้ำใส่ปุ๋ยกันแบบนี้เลย ผมจะใส่น้ำในระดับประมาณนี้ ในระดับประมาณนี้ทุกๆกล่องเลยครับ ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยว ผมมาลงผักให้ดูครับพี่ๆนี่เป็นฝาหกช่องนะครับเลยใช้ฝาหกช่องแบบนี้กันครับพี่ๆขั้นตอนแรกเราก็ใส่ฝาลงไปแบบนี้เลยครับพี่ๆฝาลงไป ระดับน้ำแบบที่ผมบอกนะครับระดับน้ำเราไว้ประมาณนี้ครับพี่ๆนี่ประมาณนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยคอเนี่ยพี่ แล้วก็ผักมาลงได้เลย นี่เฮดเราครับ อันนี้ถุงรั่ว ลากเลยยาวแบบนี้เลยดู ดูน้ำในกล่องถุงรั่วครับพี่ๆถุงมันรั่วดีนะเรามาทัน ลากไม่เป็นไร ลงแบบนี้เลยครับพี่พี่พี่ เป็นครบยี่สิบกล่องเลยของเรา เดี๋ยวมาให้ดูตอนเสร็จครับ หลังจากที่เราใส่กันเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้เลยครับเราลงกล่องกันเสร็จแล้วจะได้ประมาณนี้เลย ครับพี่ๆหลังจากที่ผมลงกล่องเสร็จแล้วตอนนี้มันเย็นแล้วนะครับพี่ๆผมจะมาฉีดยากันแมลงไว้ กันหนอนมากินตอนช่วงกลางคืนนะครับ แล้วกันโรคใบจุดด้วยครับพี่ๆช่วงนี้หน้าฝนครับ ถ้าพี่ๆอยากได้สนใจทักมาได้เลยนะครับพี่ๆเป็นชีวภาพนะครับฉีดไล่แมลงหนอนแล้วกันโรคใบจุด ทำให้ผักโตไวทำให้ผักใบกรอบ ประมาณนี้ครับพี่ๆ พี่ๆท่านใดสนใจทักมาได้เลยนะครับ วันนี้การอนุบาลผัก เสร็จสิ้นประมาณเท่านี้นะครับพี่ๆผมขอตัวไปฉีดปุ๋ยต่อครับขอบคุณมากครับ